คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์
คอนเซปต์กระทงอเมซอนนะครับ วันนี้เป็นวัน
มาลอง
ขึ้น 15ค่ำเอ้ยและกี่กี่ค่ำนะแรม
เออ
วันเพ็ญ
ขึ้น
ขึ้น 15ค่ำเดือน 12
อ่า
เอ่อเป็น
วันลอยกระทง
วันลอยกระทง
วันมหา
วันมหาลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคาและขอพรนะครับ เดี๋ยวเราไปลอยกันเลยนะครับ
เทียนไปแล้วไม่ไม่จุดไปเลยจุดไปเลย
ไง ลืมเลยเอาเอามาไป
กาสาเคกาเมจโลเปคิริติตาเตจันจลิเควีมาเนทีเประเทศคาเนตาลวานะคาหาเนเคหะปทุมหิเคเตภูมิมาจยันโตเทวาธระธระยิพเมสะปนาคาติสันตาสันติ
มาเดี๋ยว ฟังไหมเอา มานี่ เจ้าคาเม ท่านตาท่านดียังมุนีวรจะ
สนางสาธุโม
โอเม
ทุวันเตธรรมะสวนะอาโลอายังปตันตาธรรมะอารัมคโนอารัมตตาธรรมะคโนนามตาสาธุสาธุสาธุสา
บัตันตามาตาตาอนุ ดัน สาธุ สาธุสาธุ
เออแม่แม่โพโซกแม่สเกแม่พ่อคงคาทั้งหลายวันนี้วันมหา
ขอแม่พอสบอยโพมา ปกปักรักษา อืม
มงคลวันอันมงคลอันยิ่งใหญ่ลูกหลานจะขอเข้ามา ของอะไรวันนี้
อืม
พลเข้ามาทำ
เจอแกก็เจอ
เอาอีแหละเดี๋ยวพลเข้ามา
ดับดับ
จุดไฟว่า
ต่ำนี่นะถอนจากดอกก็ได้ออมไปเลยช่วยกัน
มันไม่ติด
ถอนจากดอกก็ได้
มันไม่ติดเนาะทำไมลมบายลมบามันมาเนาะใจคิดเอาแกว่ามัน
เอาไม่เอาไม่เป็นไร
วางไว้บน
เอามาจุกให้หมด
อ่าเอาต่ำลงหน่อยอย่าไปสูง
อันนี้ล่ะ
อย่าไปสูง เอาเลยใส่ไปเลยให้พ้นให้พ้นก็ตายจุดไปเลย
วางใกล้ๆเลยวางบนสุด
อ่ะ ลุยเลยลุยเลยอ่ะ
ช่วยกันจุด
จุดเลย จุดเลย
ช่วยกันจุดช่วยกันจุด
ไม่เป็นไร อันนั้นจุดทูบเราจุดเทียน
ช่วยกันจุดช่วยกันจุด
บอกก็รับมันก็รับมันถือว่า
เออแม่
ไอ้ลม
พระคงคา
ไอ้ลมมาจากไหน
เอาเขามาหลับลูนแล้วเขาก็มาแล้ววะเนาะ
เออยกคนขอนว่าให้จุดให้เทียนในตัวไอ้ขอขอรับรู้วันนั้นนะอย่าต้องว่าปากอย่าต้องว่า
ขยับจังหน่อยนึกมาแล้วข่าวฝนมาแล้ว
อะไรมันมาหมด
ฝากไปเลย วางไปเลยอ่า
มัน
ดับแล้ว
ไม่เป็นไรวางไปเลย วางไว้เลย
เออวางจุดแล้ววางไปเลย
มันมัน
วางไว้เลยเดี๋ยวจะจุดเอง
เออเออวาง เออพอแล้วทีนี้จุดอ่อนไปเลย จุดอ่อนไปเลย
โอ้หมดทรัพย์ไหมฮะโอ้ยเลยจุดตลอด.